สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวา นำเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับ แต่เป็นพิมพ์ ล้อรุ่นหนึ่ง หรือที่เรียกว่าพิมพ์ พิมพ์ปีสามสิบนะครับ อันนี้เป็น รุ่น ที่ถอดพิมพ์ จาก หลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับแต่วันนี้ก็นำให้ท่านชมสามเหรียญสามแบบสามรุ่นนะครับว่า แต่ละรุ่นจะเป็นอย่างไร เป็นเหรียญพิมพ์หัวโตเหมือนรุ่นแรกเหมือนกันนะครับ แต่ที่ นิยมที่สุดเนี่ยก็คือเหรียญ หลวงปู่ทวดปีสามสิบนะครับก็คือเหรียญกลางนะครับ เหรียญกลางเนี่ยนะครับ ส่วนเหรียญที่ข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ ของวัดสุทัศน์นะครับรุ่นชนะคน ซึ่งก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดหัวโตรุ่นแรกเหมือนกันนะครับ ก็เป็น พระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับก็เป็น รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ของพระครูอนุ อนุกูล ปริยัตินี่นะครับ จะอดีตเจ้าวาดของวัดช้างให้นะครับ เป็นเป็นเหรียญที่เริ่มมีความนิยมขึ้นมาเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ ก็ถือเป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็มีพัดยศอยู่ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ก็มีหลายหลายบล็อกด้วยกันนะครับ ซึ่งเอาไว้จะได้กล่าวในโอกาสต่อไปนะครับ พระครูอนุกูลปริยัติกิจนะครับ อันนี้สร้างปีห้าธันวาสามหก แต่เหรียญชนะคนนะครับ เหรียญรุ่นชนะคนเนี่ยก็ของวัดสุทัศน์ ก็ทำได้สวยงามดีอีกนะครับ แล้วก็ ปีสามแปดนะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญ หัวโตนะครับพิมพ์หัวโตของหลวงปู่ทวดเนี่ยที่น่าสะสมอีกก็มี อีก สองสาม เหรียญนะครับก็คือเหรียญของที่ด้านหลังอาจารย์นองนะครับ อันนั้นก็น่าเก็บนะครับแล้วก็ของ ของหลังอาจารย์ทองนะครับของอาจารย์ ทองวัดสำเภาเชยก็มีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าเนี่ยนะครับ ปีสามสิบนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวด พิมพ์หัวโตเนี่ย รุ่นสองนะครับ รุ่นสองของวัดช้างให้ เพราะว่าสร้างต่อ ถ้าลำดับ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกแล้วเนี่ยก็จะมา พิมพ์หัวโตเนี่ยนะครับก็จะมีรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ทำเป็นครั้งที่สองนะครับ รุ่นนี้ก็ จัดทำนะครับ ปั๊มเหรียญโดยกองกระสาบนะครับ ซึ่งกองกระสาบก็ได้ถอดพิมพ์รุ่นแรกมานะครับผมเข้าใจว่าถอดพิมพ์รุ่นแรกมา แล้วก็มา ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญบล็อกนิยมนะครับ ด้านหลังก็จะต้องมี ขอบนะครับ ขอบด้านข้างเนี่ยนะครับ ขอบที่เป็นน่าจะท่านก็ กองกระสาบก็คงถอดพิมพ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังมานะครับแล้วก็มาปรับแต่ง ปรับแต่งแล้วก็นำมา ประกบนะผมว่าถอดพิมพ์ทั้งสองด้านมาประกบกันแล้วก็เขาก็ตะไบนะครับบล็อก ทำบล็อกอันนี้เป็นรอยตะไบจากในบล็อกเลยนะครับ แล้วเขาก็มาเติมพศ สองห้าสามศูนย์นะครับ เหรียญจะต้องมีขอบนะครับขอบ ขอบเหรียญเนี่ยนะครับ ชัดเจน แล้วก็รอยตะไบก็เป็นการตะไบจากในบล็อกนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นตอนนี้กำลังได้รับความนิยม อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ สามารถเพราะรุ่นแรกเนี่ยราคาสูงมากนะครับ หลักแสนนะครับ และนับวันก็จะหายากขึ้นยากขึ้นแล้วก็จะ ของปลอมก็มีมากนะครับ รุ่นนี้ก็เลยสามารถที่จะนำมา เทียบเคียงแล้วก็ บูชาขึ้นคอแทนได้นะครับ เหรียญของกองกระสาบเนี่ย สังเกตด้านก่อนเหรียญ อันแรกเลยนะครับก็คือถ้ามีหูถ้ามีห่วงนะฮะ ถ้ามีห่วงเนี่ยห่วงจะออกเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ ผีบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกนิยมก็คือ ตรง นี่นะมีเส้นแตกจาก เส้นแตกจากวอแหวนเนี่ยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ส่องก็เห็นแล้วนะ ชัดคมชัดนะครับลอลิงก็มีนิดนึงวอแหวนเนี่ยยาวถึงแขนเลยนะครับแล้วก็หูจุด หูจุดเห็นไหมครับหูด้าน ด้านซ้ายด้านขวาของหลวงปู่ทวดหรือว่าซ้ายมือเราเนี่ยนะครับก็จะมีสองจุดนะครับอันนี้ก็จะถือเป็นบล็อกนิยม แล้วก็สีของเหรียญเนี่ย ก็จะต้องลมออกน้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยเขาจะลมออกเหลืองๆและบล็อกนี้จะ สวยกว่านะครับ ตามที่เขาเล่นหากันเนี่ยผมว่า เขาก็เล่นได้ถูกนะครับบล็อกนี้มีความสวยงามกว่าเหรียญก็ ดูเข้มขลังนะครับสีก็เข้ม นะครับผิวก็ดีกว่า นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ มาดูที่หูเหรียญกันก่อน หูเหรียญเห็นไหมครับ มีการตะไบ ตะไบที่หูเหรียญด้วยนะครับ มีรอยตะไบที่หูเหรียญ ไม่ส่องไม่ส่องดีกว่านะเห็นชัดกว่า นี่นะมีรอยตะไบที่หูเหรียญทั้งทั้งสองข้างเลยนะครับ นะครับรอยตะไบที่หูเหรียญเนี่ยน่าจะเป็นการเก็บงานของ ของในบล็อกเลยนะครับอันนี้ออกจากในบล็อกเลย แล้วก็ ผิวตึงนะครับผิวเรียบตึงมากสวยนะครับ บล็อกกระสาบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีเสี้ยนเท่าไหร่นะเส้นเสี้ยนเนี่ยจะน้อย เพราะเนื่องจากการเป็นการ ถอดพิมพ์เหมือนกันบล็อกกระสาบเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ตื้น อย่างเหรียญหลวงปู่โต๊ะก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ มีรอยเสี้ยนเสี้ยนเห็นไหมฮะ ขอบขอบนี่นะครับเขาจะ แบ่งระหว่างหูเหรียญกับเหรียญนะครับมี มีเส้นขอบแล้วก็มีเสี้ยนวิ่งตามแนวตั้งนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ มีเสี้ยนตามแนวตั้งชัดเจน นะครับตะแคงดูก็ เห็นไหม ดูตามแนวนี้ดีกว่านะครับ ก็มีเสี้ยน นะครับมีเสี้ยนตามแนวตั้งชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรอยตะไบ รอยตะไบจากในบล็อกนะครับ เป็นเป็นรอยตะไบเห็นชัดเจนเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับแล้วก็พศเนี่ยเขาเพิ่มพศ สองห้าสามศูนย์ให้แตกต่างจากเหรียญรุ่นแรกนะครับ ผิวของเหรียญนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับว่ามีความแอ่ง มีรอยมีแอ่งนะครับแล้วก็ ผิวจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผิว มีความแอ่งเล็กน้อยนะครับเหรียญ ตัวหนังสือ นะครับ ก็ชัดเจน นะครับ จะมี รอยนิดหน่อยระหว่างตัวสอกับตัวยอเนี่ยนะครับ มีรอยหน่อยๆ นะครับด้านหน้า โอ้โหแสงสะท้อนมาก เดี๋ยวต้องย่อลงสักหน่อยนะ นี่นะครับเส้นแตก วอขีดนะครับ ตรงลอลิงก็มีนิดนึงนะครับมีติ่งนิดนึงแล้วก็อันนี้เป็น สัญลักษณ์ก็เริ่มมีก็มีกระแสเหรียญ ออกจากตัวหลวงปู่ทวดเห็นไหมครับ หูจุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกระแสเหรียญ บ้างนะครับออกจากตัวหลวงออกจากองค์หลวงปู่ทวด ตรงบัวนะครับดูสังเกตตรงบัวนะครับจะมี มีความขรุขระขรุขระนิดหน่อยในในในร่องบัวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตแล้วก็ บัวก็จะมีเส้นๆนะครับในร่องบัว บัวที่สองจาก ขวามือเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเส้นเกินหน่อยนึง ในบัวนะครับมีเส้น เส้นเสี้ยนวิ่งออกจากบัวเป็นกระแสบัวนี่นะครับ ด้าน ซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะตรง ฐานบัวก็จะมี มีลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีกระแสเหรียญวิ่งออกจากบัวด้านนี้เหมือนกัน ตัวหนังสือก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตาของหลวงปู่ทวดก็จะจะเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ ตาเราจำแม่นๆฮะอย่างเงี้ยตามี ตาซ้ายเนี่ย ตาขวาหลวงปู่ทวดหรือซ้ายมือเราเนี่ยจะมีร่อง รอบดวงตาด้วยนะครับร่องเม็ดตา ที่หูก็มี ความชัดเจนนะครับเส้นแต่เด็กก็มีแตกนิดมีซ้อนนิดนึง นะครับ ร่องกระหนก ในร่องกระหนกจะมีกระแสเหรียญวิ่งเลยนะฮะ นี่นะครับในร่องกระหนก ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เหรียญนี้น่าจะ น่าจะดูไม่ยากนะครับ เพราะมีความเนี่ยในร่องกระหนกนะครับ เนี่ยร่องกระหนกมีเส้นๆนะครับ มีเม็ดเม็ด เส้นต่อระหว่างร่องกระหนกเอ้ยระหว่างขอบกับ ตัวกระหนกนะครับมีเสี้ยน นะครับ ดูที่หูนี่ก็ได้ได้แล้วนะฮะ หูก็จะรูก็จะเหลื่อมไปทางซ้ายหน่อยนะ เหลื่อมทางซ้ายมือเราหน่อย เป็นทุกเหรียญนะฮะเหมือนกัน แล้วก็มีเสี้ยนเห็นไหมมีเสี้ยนแนวตั้ง เสี้ยนแนวตั้งนี่ก็จะเป็น จุดสังเกตได้อย่างดีเลยนะครับ คราวนี้มาดูขอบข้างครับ ขอบข้างต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับฟันตัด ด้านบน ด้านบนต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับฟันตัด ตัดแล้วฉีกนะครับมี เส้นเสี้ยน แล้วก็ฉีก นะครับที่หูก็มีนะครับ ที่หูเหรียญ เป็นอย่างนี้เลยนะครับมีรอยฟันตัดแล้วก็ฉีก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีรอยฟันตัดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฉีก ด้านข้างนะครับก็จะ ตัดแล้วฉีก ตัดแล้วฉีกแต่ไม่ไม่ได้เสมอกันทั้งเหรียญนะครับมีทั้งเว้าเนี่ยฮะมีรอยเว้า แล้วก็ บางทีฉีกมากฉีกน้อยไม่เท่ากันนะครับก็จะเหมือนกับเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหมือนกัน เหรียญหลวงโต๊ะรุ่นพัดยศรูปไข่พัดยศนะฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน เนี่ยอันนี้ก็ ฉีกมากฉีกน้อยนะครับตัดเยอะ ตัดเข้ามาเยอะตรง ตรง น่าจะห้านาฬิกานะครับ ตัดเยอะตัดน้อยไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ตรงห้านาฬิกาเนี่ยตัดเยอะหน่อย แล้วก็เว้า ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ ด้าน เจ็ดนาฬิกาเนี่ยจะตัดเข้ามาเยอะ นะครับ ตรงนี้ด้านเจ็ดนาฬิกาตัดเข้ามาเยอะแล้วก็เว้า นะครับ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ต้องฟันเยอะๆทีๆตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะฮะตรง หัวเหรียญ ด้านซ้าย ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขออภัยครับ แล้วก็หัวเหรียญด้านขวา หัวเหรียญด้านขวาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ก็ดูไม่ยากนะครับ ตำหนิอะไรก็ชัดเจนนะครับ ราคาเล่นหาก็ ถ้าบล็อกธรรมดาก็หลักพัน จะเกือบกลางๆแล้วนะฮะหลักพันสามสี่พัน ถ้าบล็อกนิยมก็ หลักพันกลางขึ้นไปถึงหลักพันแก่ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับสีสันสวยงามนะครับ ก็วันนี้บุญสามวาก็นำชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าจะได้ มีเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นที่วงการ สนใจและให้ความนิยมแล้วเนี่ยทยอยให้ท่านชมต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ